รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Auto Motor Thailand ครับ วันนี้ครับผมมีเรื่องราวของรถไฟฟ้านะครับในช่วงรถต้องรู้ เป็นรถที่กระแสแรงตั้งแต่บางกอก International Motor Show ครั้งที่ผ่านมาครับ NetaV เป็นรถที่ประกอบโดยอรุณพลัสนะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายจากทาง บี อาร์ จี ผลทดสอบจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมครับ และในช่วงท่องโลกยานยนต์ครับไฮไลท์ข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงรถยนต์ช่วงสัปดาห์นี้มากมายนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของ Mazda เผยทิศทางของรถไฟฟ้าในอนาคตนะครับ ต่อด้วย MG เผยผลประกอบการเหมือนกันครับ ไตรมาสแรกโตขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายรู้ก่อนขับกับ Isuzu นะครับ เป็นเรื่องราวของกฎหมายต้องรู้สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน แต่จะมีอะไรบ้างนั้นติดตามรับชมในช่วงนี้ครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ รถไฟฟ้าแบรนด์ NetaV รออยู่หลังโฆษณาครับ
การมีใครอีกคนในชีวิต ทำให้เราไปด้วยกันได้ไกลขึ้น และมีความสุขกับการได้ไปต่อ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เราทำอะไร แต่คือการได้ทำกับใคร เติมชีวิตให้เต็มความหมาย Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ใหม่
Feel the drive.
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
ถึงเวลาเร้าใจไปกับ All New Haval Jolion ที่ให้เทคโนโลยีและความสะดวกสบายขั้นสูงกับ Great Wall Great Deal ข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ดาวน์เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์หรือผ่อนนาน แปดสิบสี่ เดือน สี่ถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads
วันนี้ผมมีเรื่องราวของรถไฟฟ้ามานำเสนอกับแบรนด์ที่ว่า Neta และรถที่เห็นอยู่ครับ NETA V ครับ NETA V เนี่ยจริงๆแล้วนะเท้าความนิดนึงเป็นรถของจีนนะครับเข้ามาทำตลาดในบ้านเรา สำหรับช่วงแรกๆ บี อาร์ จี รับหน้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับกับ NETA V คันนี้ ซึ่งการผลิตของ NETA V คันนี้นะครับน่าสนใจตรงที่ว่า มาใช้ในส่วนของอรุณพลัส ที่เป็นบริษัทลูกของปตท.นะครับเป็นตัวผลิตท่านผู้ชมท่านนึกไม่ออกนะว่า NETA V ไซส์ไหนนะครับ เขามีความยาวกว่า Honda Jazz เล็กน้อยประมาณสักเอ่อ สิบมิลโดยประมาณนะครับก็ยาวกว่าตัวของ Suzuki Swift นิดหน่อย แต่รูปทรงเขาเป็นสไตล์ของ crossover นะช่วงความสูงของรถเนี่ยก็เลยจะมีความสูงมากกว่าทั้งสองรุ่นที่ผมยกเป็นประเด็นไว้กล่าวมาถ้าไปเทียบกับตัวรถนำเข้าจากประเทศเดียวกันล่ะ อย่างตัว ORA ORA ก็มีมิติตัวรถที่ใหญ่กว่า NETA V นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้มันก็เลยเป็นไซส์ในรูปแบบของ compact ลงมานะฮะ ด้านหน้าเป็นการผสมผสานระหว่างโคมไฟมีทั้งฮาโลเจนและ แอล อี ดี นะ Daytime เนี่ยเอาไว้ในตัวเลยหนึ่งจุดที่น่าสนใจไฟเลี้ยวท่านผู้ชมมาอยู่ตรงบริเวณ ข้างโป่งซุ้มล้อนะครับ NETA V นะครับมากับล้อขนาด สิบหก นิ้วหุ้มยาง หนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้า นะครับที่จีนจะมีช่องเสียบชาร์จไฟทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแต่ ในไทยจะเหลือไว้เพียงแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับคันนี้มันไม่ใช่รถที่ที่จำหน่ายในบ้านเราแค่เอามาโชว์เฉยๆมุมมองด้านข้างก็เป็นลักษณะหลังคาท้ายลาดนะในรูปแบบของรถแฮชแบ็กในรูปแบบของสไตล์ crossover นั่นแหละนะครับ แล้วก็มุมมองด้านท้ายรถสวยงามแปลกตาดีนะตัวโลโก้ของเขาก็เนต้าตรงๆตัวเลย มีเซ็นเซอร์ให้นะครับแล้วก็กล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาไม่ได้ติดมานะแต่ก็มีในส่วนของมองหลังมาให้จะดูว่ามีฟีเจอร์ที่จำเป็นจำเป็นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปเข้าดูภายในรถกันบ้างวิธีการเข้ารถง่ายๆเลยแล้วตัวกุญแจไม่เหมือนใครครับเป็นเหมือนของเล่นน่ะหมุนได้นะครับ ใช้เปิดปิดรถรวมถึงตัวฝากระโปรง รถไฟฟ้าคันนี้นะครับเนต้าเนี่ยถ้าคุณเข้ารถได้คือคุณใช้งานรถได้แล้วไม่ต้องไป กดปุ่มสตาร์ทแต่อย่างใดนะเพียงแค่เปิดรถเข้าเข้าไปรถได้เนี่ยกุญแจจับกับสัญญาณเซ็นเซอร์ที่อยู่ในรถได้ปุ๊บสตาร์ทรถออกไปได้เลย สบายๆครับไปดูข้างในกันครับ โอ้โหนี่ครับ บอกแล้วเปิดปุ๊บเนี่ย ทำงานทันที ตัวจอกลางขนาดใหญ่นะ สิบสี่จุดหก นิ้ว พร้อมกับพวกมาตรวัดต่างๆ ก็ขึ้นเป็นในรูปแบบดิจิตอลนะครับ ความยาว สิบสอง นิ้วนะ แล้วก็ พวงมาลัย หัวตัดท้ายตัด จะบอกว่าการผสมผสานของ Neta เนี่ย ก่อนที่จะดีไซน์เป็นรถคันนี้นะ ก็มีการหยิบจับฟีเจอร์ต่างๆ ที่ คล้ายคลึงกับหลายๆแบรนด์ พวงมาลัย คล้ายๆของเปอร์โยไหมครับ หัวตัดท้ายตัด ถ้าท่านผู้ชมเคยเห็นเทสลานะ จอกลางก็เป็นรูปแบบเดียวกัน และอีกหนึ่งจุดชัดเจนเลย มาจาก Mercedes-Benz นะครับ เหมือน Mercedes-Benz เปียบ นั่นก็คือตัวเกียร์มือนะครับ การทำงานแบบเดียวกัน แล้วก็ Neta เนี่ยไม่ได้ติดตั้งพวกสวิตช์การทำงานอะไรไว้ให้ยุ่งยากนะ ใช้จอตัวนี้ควบคุมเพียงอย่างเดียว ฟีเจอร์ต่างๆ ก็ใช้จอเนี่ยเป็นเป็นเอ่อ control นะครับ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะ มี ส่วนของ Cruise Control แต่ Adaptive Cruise Control ไม่มีนะครับ เดินออกนอกเลนไม่มี เนี่ยครับ แล้วก็มีนี่ เป็นตัวชาร์จมาให้นะครับ ตัวนี้นะ ถ้าเป็นไฟบ้านนะครับ แปด ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ดี ซี หรือว่าตามหัวจ่ายกระแสไฟฟ้าทั่วไปนะที่เป็นแบบ Quick Charge จะใช้เวลา สามสิบ นาที แล้วก็คืนกำลังให้แบต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่รถคันนี้นะครับทำระยะทางได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร อันนี้คือเป็นการเคลมจากบริษัทผู้ผลิตนะครับ ก็ตัว Quick Charge นะครับ ตามสถานีจ่ายประจุไฟเนี่ยครึ่งชั่วโมง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ให้กำลัง เก้าสิบห้า แรงม้านะ พร้อมกับแรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงห้าสิบ เขาเคลมไว้ สามจุดเก้า วินาทีครับ แต่ศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เราไปลองดูกัน แล้วก็ top speed เหมือนเขาล็อกไว้นะครับ ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราทำได้เท่าไหร่นะ ท่านผู้ชมครับก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับกับรถแบรนด์นี้ NETA V ครับ ถ้าทางจีนนะ Neta ภาษาไทยเนี่ยที่เราอ่านว่า Neta นะครับ ทางจีนจะอ่านว่านาจาก็เป็นในเรื่องของ เอ่อทางเทพเจ้าของทางฝั่งจีนเขาอะนะ รายละเอียดอื่นๆเป็นยังไงวันนี้ มาลองอยู่หลังพวงมาลัยของ Neta ครับ เราใช้งานความเร็วทั่วไปนะในเมืองก็ความเร็วกลางๆ ห้าสิบ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณ โอเคนะครับ เสียงการเก็บเสียงรอบด้านเนี่ยใช้ได้ แล้วก็ช่วงล่างถือว่าทำมาได้นุ่มนวลนะ น้ำหนักพวงมาลัย มีช่วงฟรีเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ถือว่า หนักนะผู้หญิงขับสบายๆแหละ ภายในฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Neta มีอะไร นี่ผมยกคันเร่งขึ้นนะครับ One Pedal ก็มาทำงานนะสร้างแรงเฉื่อย ที่เป็นพลังงาน กลับไปสะสมยังแบตเตอรี่นะครับ มีเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปทั้งหมดแต่ก็จะมีพวกฟีเจอร์จำเป็นจำเป็นนะครับ บอกไปตอนแรกอะ ตัว cruise control มีอย่างเดียวมี speed limit มาให้อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนัก กล้องมองหลังภาพคมชัดนะท่านผู้ชมถือว่าใช้ได้เลยเบาะนั่งก็ นุ่มดีครับ อารมณ์แบบไม่ไม่ไม่แข็งนะแต่ก็หนังที่หุ้มเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ข้างบน มีจุดเสียบ ยู เอส บี มาให้นะก็จะเป็นเรื่องของพวก การติดกล้องข้างหน้าอะไรพวกนี้เขาเผื่อมาให้กระจกมองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ภาพรวมใช้ได้นะมากับความทันสมัยที่ ที่ดูลงตัวดีอุปกรณ์ สวิตช์การใช้งานต่างๆไม่มีอะไรมากมายครับไฟเลี้ยวนะครับพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนในตัวเดียวกัน ฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาจะเป็นในเรื่องของตัว อัตราทดตัวปรับเกียร์นะครับพร้อมกับ speed limit ในตัว พวงมาลัย multifunction ก็ควบคุมภาพบันเทิงแล้วก็ในส่วนของตัว cruise control ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ลองความเร็วต่ำๆอย่างนี้ สัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลของช่วงล่างนะครับถ้าความเร็ว สักร้อยเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดู feeling อีกทีว่าจะแตกต่างกันไหมนะฮะ นี่ท่านผู้ชมความเร็วปลายครับหมดแล้วครับหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับ ไม่ไปต่อแล้วฮะก็ล็อกไว้ประมาณนี้ครับ แล้วถือว่าโอเคนะแต่ก็วิววิวนิดๆช่วงล่างปรับเซตใหม่หน่อยหรือว่าจะไปอัปเกรดในส่วนของหน้ายางให้มันมี หน้ายางที่มันสัมผัสถนนมากขึ้นนะจากหนึ่งแปดห้าอาจจะเปลี่ยนเป็นสองศูนย์ห้ามันน่าจะดีขึ้น แต่เดิมทีถ้าเกิดไม่ใช้ความเร็วสูงๆนะครับยานหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ย ช่วงล่างถือว่า firm อยู่เลยแหละ ใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าลองเมื่อกี้ top speed ดูนะมีอาการหวิวๆเล็กๆครับ ท่านผู้ชมครับทีนี้มาลองอัตราเร่งกันดูครับศูนย์ถึงห้าสิบเคลมไว้ที่ สามจุดเก้า วินะศูนย์ถึงร้อยจะได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะห้า สี่ สาม สองไป ดึงดีเหมือนกันครับเนี่ย เปิดคันเร่งเต็มเลยครับ ก็ยังมีอาการดึงอยู่แต่ว่าช่วงล่างมี ยวบยาบเหมือนกันนะ ปุ๊บอ่าประมาณสิบเนี่ยฮะ สิบสามเศษเศษนะครับไม่เกินสิบสี่วิ ก็จับคร่าวๆดูนะ ถือว่าโอเคนะครับมีการออกอาการดึงแบบหลังติดเบาะได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าที่ได้มาพร้อมกับอาการหลังติดเบาะช่วงล่างจะแบบเยียบยาบนิดนึงนะฮะ setup ช่วงล่าง ดีขึ้นมากว่านี้นะ ว่าโอเคเลย แต่ก็ถ้าย่างความเร็วอย่างที่บอก เจ็ดสิบ แปดสิบ สบายๆครับช่วงล่างยังถือว่าค่อนข้างจะ firm นะแต่ถ้าเกิดว่าความเร็วสูงๆ top speed ที่เราใช้เมื่อกี้นี้ พวงมาลัยเนี่ยจะเร็วพอสมควรเลยท่านผู้ชมเปลี่ยนเลนแบบมีอาการแบบเหวอๆเล็กๆนะแต่ก็ถ้าคุ้นชินกับตัวรถ การควบคุมจะดีกว่านี้เยอะเลยฮะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม สัมผัสแรกกับ NETA ครับตอนนี้ พลังงานยังติดอยู่นะยังไม่ได้ดับนะครับถ้าจะดับยังไงก็ เนี่ย กดที่รีโมทเนี่ยแหละครับ ล็อกประตูปุ๊บเขาตัดการทำงานของตัวพลังงานต่างๆไปเองนะครับก็ถือว่าเป็นความ ทันสมัยอีกหนึ่งรูปแบบ สัมผัสแรกกับ NETA V วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับรูปลักษณ์ภายนอก ก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์อีกรูปแบบนะเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากปาโลมานะครับเส้นสายต่างๆด้านข้างอะไรก็ดู คมดูสวยดูเฉียบไปอีกแบบหนึ่งภายในล่ะก็ถือว่ากว้างขวางในรูปแบบของ รถสไตล์นี้นะหลังคามีพื้นที่ headroom เหลือเบาะนั่งหลังเนี่ยก็ยังมี legroom เหลืออยู่บ้างนะครับ ตัวพนักพิงเบาะพับไม่ได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับทั้งแถวเนี่ยยกชุดเลยพับลงมาก็เป็นระนาบเดียวกับตัวของ ห้องโดยสารด้านหลัง ตัวจอกลางน่าสนใจเพราะเขารวม ควบการควบคุมไว้ทุกอย่าง ที่จอขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วตรงนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ One Pedal ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การใช้งานพลังงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆที่ติดมากับรถนะมีแถมตัว Hill Descent Control มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ Hill Start Assist ก็มีมาให้พร้อมเลยก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์หลักๆที่ สำหรับการใช้งานในวันนี้นะฮะ Adaptive Cruise Control ไม่ได้มีมาให้นะแล้วก็ตัวฟีเจอร์ที่เกี่ยวเนื่องกับ Adaptive Cruise Control อย่างตัวพวกเตือนออกนอกเลนดึงกลับไม่ได้มีมาให้ก็จะมีในเรื่องของพวกที่จำเป็นจำเป็น feeling การขับขี่ผู้หญิงขับสบายครับ ใช้งานในเมืองเนี่ยความเร็วสัก ห้าสิบ หกสิบ นะพวงมาลัยน้ำหนักดีใช่ละ ก็แต่ถ้าเกิดว่าความเร็วไม่สูงมาก จะมีช่วงฟรีของพวงมาลัยอยู่ซึ่งเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ทำงานในการปั่น power พวงมาลัยแต่พอความเร็วสูงๆนะสัก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ รู้สึกว่ามีความไวครับเวลาโยก หลบหรือเร่งแซงต่างๆเนี่ย พวงมาลัยค่อนข้างจะไวพอสมควรเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดปรับตัวให้ใช้งานร่วมกับเขาได้นะก็เป็นรถที่ control ได้ไม่ยากนะครับ ระยะทางที่เคลมไว้นะครับจาก NETA Thailand นะ สามร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เอาจริงๆนะครับพฤติกรรมการขับขี่แต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ ผมว่านะถ้าเกิดได้สามร้อยกิโลเมตรก็ถือว่าเก่งละไว้ได้มีโอกาสได้ลองทางไกลๆนะครับเราจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งว่า NetaV นั้นใช้ระยะทางไกลเนี่ย แบตเตอรี่ที่เคลมไว้ระยะทางได้สามร้อยแปดสิบกิโลเมตรจะได้เท่าไหร่
การมีใครอีกคนในชีวิต ทำให้เราไปด้วยกันได้ไกลขึ้น และมีความสุขกับการได้ไปต่อ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เราทำอะไร แต่คือการได้ทำกับใคร เติมชีวิตให้เต็มความหมาย Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
ถึงเวลาเร้าใจไปกับ All New h a w a Jolion ที่ให้เทคโนโลยีและความสะดวกสบายขั้นสูงกับ Great Wall Great Deal ข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ดาวน์เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์หรือผ่อนนาน แปดสิบสี่ เดือน สี่ถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads
สนับสนุนโดย Mazda Ford บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand กันแล้วนะครับ เวลาสำหรับการเดินทางบนโลกยานยนต์เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงนี้นี่นะครับต้องบอกว่ากระแสของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเดินอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากที่ผ่านมาแล้วไตรมาสหนึ่งเนี่ยครับรถยนต์ไฟฟ้าปรากฏว่าได้รับความสนใจอย่างมากนะครับสองค่ายใหญ่ที่เป็นเจ้าตลาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น MG นะครับหรือว่า Great Wall Motor นะครับซึ่งก็มีรถไฟฟ้าของเขาจำหน่ายออกมานี่ประกาศออกมาแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยรถเขาขายดีมากๆเลยครับ นายพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยในช่วงต้นปีนี้มีความคึกคักมากขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกของปีนี้ของ MG นั้นมียอดขายรวมกว่า แปด พันสามร้อยเก้าสิบสี่ คัน หรือคิดเป็นอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของรถยนต์นั่งนั้นเติบโตขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา อีกทั้งยังสามารถกวาดยอดจอง อี วี หรือรถพลังงานไฟฟ้านี่สูงกว่า สี่พันห้าร้อย คัน ภายใน หนึ่ง เดือน ซึ่งก็ประกอบไปด้วย New MG แซด เอส อี วี คิดเป็นสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ MG อี พี อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ หลังจากที่เข้าร่วมนโยบายสนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของภาครัฐ สะท้อนการเป็นผู้นำตัวจริงของตลาดรถยนต์นั่งพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย ซึ่งก็เป็นการตอบสนองความต้องการของคนไทยด้วยการเปิดรับจองรถยนต์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง และก็จะทยอยส่งมอบรถตามกำหนดการเดิมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ในขณะเดียวกัน Great Wall Motor ก็ตอกย้ำความสำเร็จของเขาในตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ด้วยยอดขายในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้น รถยนต์ทั้ง สาม รุ่นของเขาไม่ว่าจะเป็น All New Haval เอช ซิกซ์ Hybrid เอส ยู วี Ora Good Cat และ All New Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี นั้นมียอดขายรวมกันทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบสาม คันในเดือนเดียว นำโดย All New Haval เอช ซิกซ์ Hybrid เอส ยู วี ซึ่งครองยอดขายอันดับหนึ่งในกลุ่มรถยนต์ Compact เอส ยู วี ติดต่อกันถึง สาม เดือนซ้อน Great Wall Motor บอกว่าเขาสามารถปิดยอดขายในไตรมาสแรกนี้ด้วยผลงานการส่งมอบยานยนต์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยสู่ตลาดไปแล้วทั้งสิ้นกว่า สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คัน ในขณะที่ Mazda นะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ทำให้รถยนต์สันดาปภายในของเขานะครับด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Skyactiv เนี่ยมีความประหยัดแล้วก็ลดมลพิษน้อยแล้ว แต่ก็มีการประกาศนะครับสำหรับการเดินทางสู่ Emission เป็นศูนย์หรือว่ามลพิษเป็นศูนย์ของเขาเนี่ยนะครับไม่มีคาร์บอนเลยเนี่ยภายในปี สองพันห้าสิบ ในระหว่างทางที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับก็มีการวางแผนเป็นเฟสเฟสน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับนายทีเพิ่มพงษ์พันธ์รองประธานอาวุโสบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดได้กล่าวว่า Mazda มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเทคโนโลยีระยะยาวที่ประกาศไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็น Sustainable Zoom Zoom สองพันสามสิบ ซึ่งเป็นการให้คำมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งทั้งนี้เป็นการทำภายใต้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Building Block Strategy เพื่อบรรลุเป้าหมายในการลดคาร์บอนไดออกไซด์แบบ Well to Wheel ด้วยการใช้แนวทาง Multi Solution ในการนำเสนอรูปแบบพลังงานที่ถูกต้องในสถานการณ์ที่เหมาะสมกล่าวคือ Mazda ก็จะพัฒนารถยนต์ที่ตอบสนองการใช้งานจริงในกรอบเวลาที่เหมาะสมนั่นเองสำหรับเฟสหนึ่งของโครงการนี้ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วจากการพัฒนาเทคโนโลยีบนพื้นฐานของรถทั้งคันด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Skyactiv ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังโครงสร้างตัวถังและแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพสูงมีการนำเอาเทคโนโลยีพื้นฐานของรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาเริ่มใช้เช่นระบบ iStop และ Regenerative Braking System ส่วนเฟส สอง นั้นได้มีการพัฒนาเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง Generation ใหม่ พร้อมกับการพัฒนาแพลตฟอร์ม Skyactiv Scalable Architecture เป็น Multi Solution สำหรับกลุ่มรถขนาดเล็กและขนาดกลาง ล่าสุดได้พัฒนา Large Platform สำหรับรถขนาดใหญ่ที่มีการวางเครื่องยนต์ตามแนวยาว รวมไปถึงการนำเอาพลังงานไฟฟ้าเข้ามาเสริม เช่น เอช อี วี พี เอช อี วี Rotary Range Extender และรถยนต์ไฟฟ้า บี อี วี โดยรุ่นแรกก็คือ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ซึ่งได้นำเข้ามาโชว์ด้วยนี้ ใช้พื้นฐานแพลตฟอร์มและเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้รถยนต์ เอ็กซ์ อี วี ประหยัดพลังงานและมีสมรรถนะในการขับขี่ดีเยี่ยม ในอนาคตเฟส สาม นั้น Mazda กำลังพัฒนา Skyactiv อี วี Scalable Architecture หรือ Next Generation บนโครงสร้างพื้นฐาน Skyactiv สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ปรับขนาดได้ โดยมีเป้าหมายเพื่อนำเสนอโครงสร้างที่ตอบโจทย์รถยนต์ไฟฟ้าทุกองค์ประกอบในทุก segment โดยจะนำเสนอรถยนต์สันดาปภายในที่มีประสิทธิภาพสูง มีมลพิษต่ำ และรถยนต์ไฟฟ้า เอ็กซ์ อี วี แบบ Multi Solution ในแต่ละตลาดที่แตกต่างกันในที่สุด Mitsubishi Xpander ที่มีการปรับโฉมใหม่นะครับ เปิดตัวไปช่วงงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาและได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับ ถึงวันนี้ประกาศราคาใหม่ออกมาแล้วครับ บริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดประกาศราคาจำหน่ายสำหรับ Mitsubishi Xpander ใหม่ สอง รุ่น ได้แก่รุ่น จี แอล เอส แอล ที ดี มีราคาจำหน่ายที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อป จี ที มีราคาจำหน่ายที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท Mitsubishi Xpander ใหม่นั้นเป็นรถ crossover เจ็ด ที่นั่งมีการปรับเปลี่ยนทั้งดีไซน์ภายนอกและดีไซน์ภายใน รวมถึงการยกระดับสมรรถนะการขับขี่ ด้านหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Advanced Dynamic Shield การยกระดับความสูงจากพื้นมากถึง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ดีไซน์ภายในนั้นอัปเกรดคุณภาพใหม่ด้วยวัสดุบุนุ่ม สี two-tone น้ำตาลดำ การติดตั้งระบบเกียร์แบบแปรผันต่อเนื่องรุ่นใหม่ Eco Dynamic ซี วี ซึ่งทำให้ Mitsubishi Xpander ใหม่นั้นมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือทั้งหมดของท่องโลกยานยนต์ในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ สนับสนุนโดยตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอน กฎจราจรเบื้องต้นที่ควรรู้ กฎจราจรคือกฎแห่งความปลอดภัย และผู้ขับขี่รถทุกคนต้องปฏิบัติตาม แต่ก็มีหลายคนที่ละเลย แม้เพียงกฎจราจรขั้นพื้นฐาน รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ขอนำกฎจราจรที่ทุกคนควรรู้มาย้ำเตือนกัน จะได้ปฏิบัติให้ถูกต้องไปชมได้เลยครับ สำเนาทะเบียนรถควรมีติดไว้ ผู้ขับขี่ต้องมีเล่มทะเบียนประจำรถ สมุดสีน้ำเงินติดรถไว้เสมอ หรือหากไม่มีเล่มจริง ก็สามารถใช้สำเนาเล่มทะเบียนแทนได้ เพื่อใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่เมื่อมีการเรียกตรวจ และสามารถใช้แสดงความเป็นเจ้าของ หากเกิดปัญหาบางอย่างขึ้นได้อีกด้วย ใบอนุญาตขับขี่ต้องมีติดตัว ผู้ขับขี่รถทุกคนต้องพกใบขับขี่ไว้กับตัวตลอดเวลา เพราะถือว่าเป็นเอกสารทางราชการที่ใช้ยืนยันตัวตน ว่าได้รับอนุญาตให้สามารถขับขี่ยานพาหนะแต่ละประเภทได้ ที่ผ่านมากฎหมายบังคับให้พกใบขับขี่ตัวจริงเท่านั้น แต่ในปัจจุบันมีการแก้ไขกฎหมายให้สามารถใช้ใบขับขี่รถยนต์อิเล็กทรอนิกส์แสดงแทนใบขับขี่ตัวจริงได้ คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง ก่อนออกรถทุกครั้ง สิ่งที่ผู้ขับขี่รวมถึงผู้โดยสารทุกคนบนรถต้องทำคือคาดเข็มขัดนิรภัย เพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุ การคาดเข็มขัดนิรภัยจะช่วยลดความรุนแรงของการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุได้ ซึ่งกฎหมายได้ระบุไว้ว่า ผู้ขับรถรวมทั้งผู้โดยสารจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งในขณะอยู่บนรถตลอดเวลา หากฝ่าฝืนจะถือว่ามีความผิด ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด ผู้ขับขี่รถจะต้องขับรถโดยใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดไว้ โดยความเร็วการใช้รถยนต์จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนคือ ถนนในเขตเมืองไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถนนระหว่างจังหวัดไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด่วนพิเศษไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นต้น นอกจากนี้บางพื้นที่ยังมีการกำหนดความเร็วที่ต่ำกว่านี้ เช่นในเขตชุมชน ผู้ขับขี่จึงต้องสังเกตป้ายจราจรข้างทางที่จะบอกตัวเลขความเร็วสูงสุดที่ใช้ได้ในช่วงนั้นๆ ไม่ขับรถยนต์แช่ขวา การขับรถแช่ช่องจราจรด้านขวาสุด ถือเป็นการกระทำความผิดในข้อหาขับรถกีดขวางจราจร เพราะไม่ว่าคุณจะขับรถเร็วหรือช้า อย่างไรก็ไม่ควรขับรถในช่องทางขวา เพราะเลนขวามีไว้สำหรับแซงเท่านั้น หากมีรถที่ขับเร็วกว่าต้องหลบให้แซงขึ้นไป จะเลี้ยวต้องเปิดไฟเลี้ยว ผู้ขับขี่จะเลี้ยวรถหรือเปลี่ยนช่องทางจราจร ต้องเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวก่อนทุกครั้ง ซึ่งตามกฎหมายกำหนดว่าควรเปิดก่อนเลี้ยว สามสิบ เมตร และให้รถคันอื่นเห็นได้ในระยะไม่น้อยกว่า หกสิบ เมตร เพื่อให้รถคันหลังที่ตามมาได้รู้ ไม่ควรเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลนแบบกระทันหัน เพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ ไฟตัดหมอกเปิดใช้เมื่อจำเป็น ไฟตัดหมอกชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าควรเปิดเมื่อมีหมอกลงจัด หรือทัศนวิสัยแย่จากควัน ฝุ่นละออง หรือฝนตกหนัก จึงสามารถเปิดใช้งานได้ ดังนั้นหากสภาพอากาศปกติ จึงไม่ควรเปิดไฟตัดหมอกเป็นอย่างยิ่ง หากเปิดใช้โดยไม่มีเหตุอันควร เจ้าหน้าที่พบเห็นอาจมีความผิด ทั้งหมดนี้คือบางส่วนของกฎจราจรเบื้องต้น ที่ผู้ขับขี่รถยนต์ต้องปฏิบัติตาม ซึ่งยังมีกฎจราจรที่ควรรู้อีกหลายข้อ สามารถติดตามชมกันต่อได้ในตอนหน้าครับ
ทั้งหมดเป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ในสัปดาห์นี้นะครับ ท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand หรือ Facebook Page ชื่อเดียวกันนะครับ Auto Motor Thailand เหมือนกัน ส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand ดอท คอม ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางมิตซูพระนคร โชว์รูมพร้อมศูนย์บริการรถยนต์ Mitsubishi แห่งใหม่นะครับหรูหราอลังการริมถนนวิภาวดีรังสิตครับกลับมารับชมรายการ Auto Motor Thailand ได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์เวลาเดิม ยี่สิบสามจุดศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น ทางททบห้า กด ห้า ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ